ออกไปเที่ยวกัน สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ของอ่างเก็บน้ำห้วยสะพานนะครับ อยู่บ่อวินศรีราชานี่เองนะครับ ใกล้ๆ ก็วันนี้ก็จะขับรถกันมา2คนกับแฟนนะครับ ก็มา ตรงสันเขื่อนนะครับ อันนี้เราก็มาถึงแล้วเราก็จะ พาชมบรรยากาศรอบข้างเขียวขจีหลังจากที่ฝนตกมาเมื่อคืนนะครับผม โอเค เรามาถึงเราก็จะ มาชงกาแฟเพื่อดื่มตอนเช้านะครับผม เราก็จะปั่นเมล็ดกาแฟก่อน แล้วก็จะเอาไปต้มนะครับผม โดยใช้ชุด กาต้มปิกนิกนะครับ หลังจากต้มเสร็จแล้วก็จะเทใส่แก้ว อยากให้เพื่อนๆได้ กลิ่นที่เราได้กลิ่นตอนนี้มากเลยนะครับ มันหอมมากนะครับ กับบรรยากาศที่สดชื่นแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะต้มแค่2แก้วนะครับ กินกับแฟน2คนนี่คนละแก้ว ใครชอบน้ำผึ้งก็ใส่น้ำผึ้งไปด้วยนะครับผม ตามความชอบเลยครับ เรามาเที่ยวบรรยากาศชิลๆนะครับผม มี อะไรนะเขาเรียกว่า พวกไข่ดาวพวกฮอทดอกนะครับผม พอได้กินด้วยกันจะต้องไม่ต้องไปกินข้าวตอนเช้านะครับวันนี้แค่นี้ก็อิ่มแล้วสำหรับวันหยุดของเราง่ายๆนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ